คุณผู้ชมคะช่วงสุดท้ายของทางรายการจัตุรัสข่าวแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้คุณเผด็จยังพูดไม่จบนะคะเชิญต่อค่ะคุณเผด็จคะ
ก็ผมอยากให้ท่านทั้งหลายเนี่ยนะฮะที่อยู่ในสนามต่อสู้เนี่ยเดินกลับขึ้นไปบนอัฒจันทร์แล้วมองลงมาใหม่นะฮะมองมาในสนามสู้วัวกระทิงอันใหม่เนี่ยนะฮะซึ่งกำลังพันตัวกันอยู่ถ้าท่านอยู่ในสนามท่านคงไม่เห็นแต่ถ้าท่านขึ้นมาบนอัฒจันทร์ที่นั่งแล้วมองกลับลงไปเนี่ย ท่านจะเห็นว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย ใครคือคนได้ ใครคือคนเสียและคนเสียเนี่ยจะเสียขนาดไหนคนได้จะได้ขนาดไหนสมมุตินะฮะแต่ว่าผมก็เคยได้พูดวันอังคารไปไว้ ไว้บ้างแล้วนะว่า ในกรณีที่เกิดขึ้นวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้แล้วเนี่ยคุณทักษิณไม่ได้รับความเจ็บป่วยใดๆเลยหากมีการ หากมีประเด็นต่างๆเกิดขึ้นมาเป็นเรื่องราวร้ายแรง นะคุณทักษิณอยู่ดูไบ คุณทักษิณมี สหายมากมายคุณทักษิณเป็นเจ้าของ คะแนนเสียงในการเลือกตั้งที่มากที่สุดเท่าที่ประเทศนี้เคยมีมา คุณทักษิณมีน้องสาวเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง คุณทักษิณมีพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะฮะคุณทักษิณยังจะไปไหนมาไหนได้อย่างสบายในโลกนี้นะฮะภายใต้บรรยากาศของการของความเป็นประชาธิปไตยและภายใต้รัฐธรรมนูญของไทยที่เขียนว่าเราจะปกครองประเทศในระบอบประชาธิปไตยเพราะนั้นคุณทักษิณจะไม่มีส่วนเสียใดๆทั้งสิ้นเลยในเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ ผู้ที่จะเสียหายในกรณีที่เกิดขึ้นนี้ ผมไม่กล่าวถึงตรงนี้ นะผมจะไม่กล่าวถึงเพราะคือฝ่ายตรงข้ามคุณทักษิณ นะจะเป็นใครไปบ้างเนี่ยผมจะไม่ต้องออกชื่อออกนามมาแต่ผมจะเห็นว่า มันมีเหตุผลอะไร ที่องค์กรสำคัญของชาติเป็นต้นว่าศาลสถิตยุติธรรมกองทัพบกกลุ่มข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นะฮะจะต้องลงไป ต่อสู้กับประชาชนคนไทยในประเทศนี้เอง ด้วยเหตุผลคือ จะไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือไม่ให้เขาเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญอย่าลืมนะฮะ การเลือกตั้งการตายกันเมื่อวันพฤษภาที่แล้วเป็นการเรียกร้องขอให้มีการเลือกตั้ง และจากการเลือกตั้งนั้นก็เพื่อจะแก้รัฐธรรมนูญมันเป็นความต่อเนื่องนะจากความตายเมื่อเดือนพฤษภาคม ห้าสาม เรื่องทั้งหลายยังเป็นเรื่องเดียวกันอยู่เราอย่าแยกอย่าไปวิเคราะห์แยกกันเหตุการณ์ยังต่อเนื่องกันอยู่ความต่อเนื่องของหนังเรื่องนี้ยังเป็นหนังเรื่องเดียวกันอยู่เราจะกลับไปต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว กองทัพอาจจะต้องมาบอบช้ำหรือกองทัพอาจจะได้รับความเกลียดชังจากประชาชนจำนวนมากขึ้น อย่าเอากองทัพไปใช้โดยที่ โดยพลการ กองทัพประกอบด้วยข้าราชการที่เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่และทหารเกณฑ์ซึ่งมาจากประชาชนนะ แล้วอย่าลืมนะครับว่ากองทัพไทยเนี่ย ทหารที่เกณฑ์มาเนี่ยเป็นทหารจากภาคเหนือและอีสานจำนวนมากนะกองทัพเรือยังยังต้องใช้ทหารในภาคอีสานเลย มาเป็นทหารเรือนะ แล้วก็ต้องมาฝึกว่ายน้ำกันนะ เพราะว่าทหารเรือว่ายน้ำไม่เป็นไม่ได้แต่พอคนอีสานจำนวนหนึ่งว่ายน้ำไม่ได้ต้องมีหลักสูตรว่ายน้ำในกองทัพเรือนะเพื่อจะให้พลทหารของเขาเนี่ยได้สัมผัสกับน้ำมองให้ลึกๆฮะมองให้กว้างแล้วมองให้ไกล เราจะเห็นว่าประเทศนี้ยังอยู่ได้ แต่ถ้าเราใช้ความรู้กันแบบผาดโผน ใช้ความรู้ทางวิชาการกันอย่างหวาดเสียวใช้การตัดสินใจที่ เพื่อผลประโยชน์ของหมู่คณะและหวังแต่ชัยชนะในประเทศของตัวเองเนี่ย ผมว่าเรามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นจะไม่มีใครชอบทั้งสิ้นนะเพราะว่า เรื่องราวอย่างนี้มันเกิดในประวัติศาสตร์มาแล้วหลายๆประเทศนักวิชาการซึ่งคลั่งไคล้ในวิชาการ นะนักต่อสู้ซึ่งหวังแต่ชัยชนะ ทำประเทศทำอาณาจักรทั้งหลายแหล่เนี่ยผุพังไปมากมายมหาศาลการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่ว่าจะในจีนก็ดีในรัสเซียก็ดีในเปอร์เซียก็ดีแม้กระทั่งในซีเรียวันนี้วันนี้นะประธานาธิบดีอัสซาด ถูกเขาหาว่า จะลี้ภัยไปอยู่รัสเซียรัสเซียประกาศว่าเขาไม่มีเขาจะไม่รับจะไม่ต้อนรับแล้วก็เขาโกรธมากที่ไปหาว่าเขาจะต้อนรับ เขาเคยรักกันมานะแต่วันหนึ่งเมื่อท่านสูญเสียเมื่อเมื่ออัสซาดเริ่มจะมีปัญหา วันนี้โอกาสที่อัสซาดจะอยู่ได้ในซีเรียเขาประเมินกันแล้วเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นวันนี้ จะเชิญเข้ามาเมืองไทยไหมล่ะครับ ต้องถามคุณเรืองไกร
ค่ะค่ะคุณเรืองไกรคะมีอีกข้อหนึ่งนะคะที่ดิฉันสงสัยจริงๆเลยก็คือว่าอย่างในกรณีของอดีตท่านเอ้ยไม่ใช่อดีตคือรองนายกเฉลิมเนี่ยได้ออกมาคาดการณ์ว่าคำตัดสินของศาลจะมีสองแนวทางก็คือยกคำร้องกับอีกอันนึงก็คือขัดต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นข้อสองเนี่ยทางศาลเขาก็จะให้มีการ ยกร่างแก้ไขใหม่ แต่ไม่ใช่จะเป็นทั้งฉบับก็คือจะเป็นรายมาตราตัวนี้ยังงงๆอยู่ว่ามีความแตกต่างยังไงคะ
โอ้ก็ทายแม่นนะ ไม่ถูกก็ผิดอะไรอย่างเงี้ย ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เฉลิมเอ่อแต่มีอันนึงเนี่ยที่ผมพยายามดูแล้วก็พูดคุยศึกษาเนี่ยนะครับ ผู้ร้องเนี่ยอ้างสิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปด นะซึ่งเป็นเรื่องของสิทธิพิทักษ์รักษารัฐธรรมนูญ นะครับก็อ้างอ้างเฉพาะส่วนนั้นขึ้นมานะครับศาลก็มาอ้างว่ามีสิทธิ์ที่จะรับหรือไม่ผ่านอัยการ แต่รัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าพี่น้องประชาชนเข้าใจนะครับจะมีบททั่วไปก่อน คือมาตราหนึ่งถึงมาตราเจ็ดประมาณนี้นะฮะเช่นเรื่องเรื่องอำนาจอธิปไตยคืออะไรต่ออะไรความเสมอภาคคืออะไรนะบทบัญญัติขัดแย้งรัฐธรรมนูญตามมาตราหกเนี่ยนะครับกฎหมายใดขัดแย้งใช้ไม่ได้นะครับตอนนี้มันก็สิ่งที่ไม่ได้ยินเท่าไหร่นะก็คือการอ้างถึงเอกสิทธิ์โดยเด็ดขาดของสมาชิกรัฐสภา ในการแสดงความเห็นในการประชุม นะครับ การลงมติเนี่ย บทบัญญัตินี้มาตราหนึ่งสามศูนย์บอกว่าจะไปฟ้องร้องในทางใดๆมิได้ฝากไว้เท่านี้ครับ
ค่ะเวลามีน้อยเกินไปนะคะกับการวิเคราะห์ทางด้านการเมืองนะคะสำหรับท่านวิทยากรทั้งสามท่านนะคะที่มีความคิดเห็นแล้วก็ถือว่าเป็นแนวทางดีๆให้กับทางรัฐบาลหรือแม้แต่การดำเนินชีวิตในประเทศไทยของเราด้วยนะคะในการบริหารประเทศด้วยเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะท่านวิทยากรทั้งสามท่านดิฉันแล้วก็ทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ